โอกาสอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ได้รับมาแล้วก็รู้สึกว่า นี่มันคือโลกใบใหม่ของเรามากๆที่เราได้ได้เปิดประสบการณ์แล้วก็เปิดโอกาสก็ขอบคุณพี่น้ำหวานมากๆขอบคุณ ทั้งครอบครัวเลยแล้วก็พี่นามินต้าด้วยและที่สำคัญเลยลาบุกี้ด้วยยิ้มลูกยิ้ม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 เอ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 
อ่ะน้ำหวาน อะไรที่มันตรงคอนเซ็ปต์ที่เราเลือกไปกับผลิตภัณฑ์
ความจริงน้องปายเนี่ยเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ก็เหมือนกับการใช้โซซิสอะค่ะ
อ่า
คืนเดียวพรุ่งนี้ก็ผ่องแล้ว
อ่า
มันก็คือใช้ง่าย
ใช่
แล้วก็สบายตรงกับพรีเซนเตอร์เรามากที่สุด คือได้มีโอกาสสัมผัสกับน้องไปเดินทางต่างจังหวัดกันเที่ยวกัน
ใช่
เราก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนง่ายมาก แล้วก็สบายมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็สบายใจที่ได้ทำงานร่วมกับน้อง
อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์หรือพี่เลี้ยงคะ ทำไมอุ้มน้องพ่อกันเลยไป
น้องนิ่งมากนะดิ
น้องนิ่งมากคือแบบน่ารักดูดิ
อ๋อ
อะ
พี่ไปหรือนะไป
น้าไป นี่ นี่นี่นี่ใจเย็นลูก
อ่าเป็นว่า น้ำหวานฝากเลยดีกว่าในฐานะที่เป็นแบบว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่ฝากแฟนๆเลย
คือน้ำหวานก็ฝากแบรนด์โซซิสนะคะกับพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านแฟนคลับน้องปายทุกคนนะคะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
คือน้ำหวานมั่นใจตั้งแต่การเลือกผลิตภัณฑ์ แล้วก็มั่นใจในพรีเซนเตอร์ของเราที่ทำให้แบรนด์เราแข็งแรง แล้วก็มั่นใจในคุณภาพ คือต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดมาจากความมั่นใจแล้วก็ความภาคภูมิใจของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่ๆทุกคนได้ลองใช้ดูค่ะ แล้วก็จะใช้ได้ง่ายๆ สบายๆเหมือนกันเราสองคน
ใช่ครับผม
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว insert แป๊บนึงเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ไปคนเดียว
เสิร์ชค่ะ อามองกลางค่ะ
อ่ะกี้มาลูก
พี่ไปไปไหมเอาไปกับแม่ให้พี่ไปเดี๋ยวเหยียบ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ็นดู
อ๋อแค่นี้มันไม่พอ
งงนอนนะเอายืนเฉย
อ๋ออ๋อ insert อ๋อโอเค
อ่ะน้ำมองก่อนลูกนะ บ๊ายบายนู่นนู่นนู่นโอ้ใครเรียกใครเรียกใครเรียก
ลา
ลา
ไป
หันหน้านี้เลย
สนใจนมขึ้นมา อย่าเพิ่งลูก
เอาละ
โอ้วันนี้ไม่ได้นะลูก อุ้ย โอเคค่ะ
กี่เดือนนะพี่หวาน
ค่ะสิบเดือนค่ะ
อ่ากินลมอ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าภาพนิ่ง
นู่นนู่นนู่นอ่ากี่โมงลูกกี่โมง
ลาบูกีลาบูกี้ ลาบู บุกี้ทางนู้นลูกอ่า
เอ๊
งงงง
ก็บอกมัมมัม
โอ้มัมมัมเอ้ยเอ้ยเออชอบชอบ
น้องเดือน
มัมมัมพูดไป
ไป
ต้องเติมพลังแล้วเติมพลังแล้ว สองสองชั่วโมงครบแล้ว ค่าตัวครบแล้วขอบคุณครับ
ค่ะ โอเค ไปอยู่นะ
เริ่มแล้ว ได้
บายบาย
ไหนไหนตบตามมาที่ตรงนี้หน่อยเร็วคิดถึงจังเลย
สวัสดีครับ
เมื่อกี้หมดแก้วไป
ฮะ
เมื่อกี้หมดแก้วไป
หมดแก้วไปแล้วครับเมื่อกี้
ทำไมเราดูการแสดงหมายถึงว่าทำการแสดงมันเมื่อกี้หมดแก้วหรือว่า ฝืน
ก็คือ ก็มันเป็นการเฉลิมฉลองอ่าเราก็เลยหมดแก้วไปเลยเพื่อเพื่อเป็นเรื่องที่ดีใช่ครับ
อ๋อ อ่า
ถามถึงการโหนสลิงที่ตาเปิดตัว
อ่าตอนได้รับบีฟว่าต้องโหนเราเตรียมใจทำใจหรือพร้อมใจ
ยังไงคะ
เรา เราพร้อมยินยอมแก่การเปิดประสบการณ์ใหม่ครับผมเออถือว่า ตื่นเต้นมากแล้วก็บอกเลยว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่เราได้มาเปิดใหม่ได้มาเปิดโลกใหม่แห่งที่นี่ครับผม
มันมีส่วนไหนที่แบบว่าอืมที่สุดไหมคะตอนสลิงอ่ะ
อืม อะไร
ที่สุดก็คือ ตอนที่เราโหนมาถึงถึงจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องโหนลงไป
อ่า
ทำไงก็ได้ให้เรายืนได้ตรงที่สุด
อ่า
อ่า มีวิววิว
อ่าอ่าดูหน้าหน้าเราหน้าเราดูแบบอืม
ใช่ เราต้องคีบลุกอ่าแต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมใช่
จริงๆพอขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วมองมาข้างล่างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจไปในตัวว่าว่าการที่เราได้เห็นแฟนคลับ ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ก้าวแรกของพวกเราจนถึงก้าวปัจจุบันทุกคนยังคงอยู่เหมือนเดิมมันรู้สึกตื้นตันใจมากๆครับที่ที่ยังมีเขาอยู่ตรงนี้
อืมก็คือ
ตกใจเสียงกรี๊ดไหมคะ
ตกใจแล้วก็พยายามอมยิ้มแล้วก็ยิ้มให้ได้มากที่สุดใช่
ซ้อมซ้อมซ้อมเยอะไหมกว่าจะได้ขนาดนี้
ซ้อมเยอะมากซ้อมมามาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานเลยใช่แล้วก็พอห้างเปิดประมาณเจ็ดโมงมาแล้วมาเตรียม
ก็ก็คือมารอมาร้อนแต่เมื่อวานจนรอถึงวันนี้
รอซ้อม ใช่ มารอแล้วมานอนรอตั้งข้างหน้าเลยครับเนี่ย
แต่แฟนคลับมาเชียร์เยอะมากเลยรู้สึกไงบ้าง
ก็อยากอยากจะขอบคุณเขามากๆเลยขอบคุณขอบคุณทุกๆการเดินทางจะมีเขาอยู่เสมอมันเป็นพลังพลังรักที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองกล้าที่จะพัฒนาแล้วก็กล้าที่จะก้าวต่อไปเรื่อยๆครับ
ติดติดใจไหมถ้างานหน้ามีเอาอีกไหมของสลิง
งานหน้าถ้าสมมุติมีแบบนี้อีกอาจจะได้ตีลังกาแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าทีแรกอะที่ไปฝึกประมาณคือว่าตีลังกาได้หรือเปล่า
โอ้โห
พี่ตีลังกาบนพื้นไปยังไม่ไหวเลยแต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆน่าจะได้เฮ้ อะ ได้ใช่ต้องต้องฝากไปบอกพี่น้ำหวานด้วยครับ
ต้องมาอาทิตย์หนึ่งอะลูกถ้างั้นอะ
แต่แต่พูดแล้วนะว่าตีลังการอบหน้าต้องตีแล้วนะ
แน่นอนถ้าพี่ๆทุกคนมานี่ก็ไปแน่นอนเออ
อ่า
แสดงว่าสองชั้นไม่พอต้องสามสี่ชั้นอย่างนี้เหรอ
โอ้น่าจะเป็นสนามสนามฟุตบอลไปเลย
จริงๆเรามีเป็นคนกลัวความสูงไหมหรือว่า
คือที่ไป ไปเล่น zipline มาที่ลาวมาก็คือตั้งแต่เรากล้าโหนสลิงหรือว่ากล้าที่จะเล่น zipline ที่ลาวเราก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
อ่ะ
อ่าเพราะมันสูงมาก
ที่รู้สูงมากนะ
ใช่เพราะมันได้ผ่านน้ำตกไปแล้วก็เออ
ตอนนั้นเล่นกับพี่นุ๊กเป้าเล่นกับนุ๊กเป้า
อ่าพอดีนุ๊กไม่ได้ไปแต่ไปกับครอบครัวไปกับคุณแม่ด้วยครับแต่คุณแม่ไม่ได้ไม่ได้เล่น
ค่ะหลายคนบอกว่าตอนนี้ป๊ายปายแบบเป็นแบบแพงอะไรเงี้ยหล่อแพง
อ่ะ หล่อแพงเนื่องด้วยจากชุดที่ใส่ด้วย ตอนนี้ไอเชือกสลิงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับ
อ่ะก็เมื่อกี้
แล้ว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 ก็มี step ด้วยพอลงมาก็ต้องเต้นกับแดนเซอร์ด้วย
ใช่มันเป็นท่าของซอนซิติซอนซิซิซอนใช่
ผิวอยู่เด้อผิวอยู่เด้อ
อ่ะแล้วเมื่อกี้มีดอกไม้ด้วย
ดอกไม้ช่อพิเศษคุณนุ๊ก
ใช่ก็ ขอบคุณคุณนุ๊กธนดลด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นก้าวเดินทางไหนๆหรือว่าจะเป็น ambassador อีก หลายๆตัวนะครับที่ที่ไปเป็นมาคุณนุ๊กธนดลยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ที่ให้กำลังใจเราเสมอแล้วก็ยินดีทุกกับการเดินทาง
อย่างนุ๊กติดงานค่ะติดงานแต่ก็ยังส่งดอกไม้มา
ใช่ขอบคุณขอบคุณมากๆก็ไม่ว่าจะก้าวไหนๆก็ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกัน
เหมือนเขาอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาทำงาน
อืม ใช่ใช่ก็ถือว่า เวลา ไปจะบอกบอกนุ๊กอยู่เสมอว่าถ้าเวลาที่เขาเดินไปไกลๆมากๆอ่ะถ้าหันหลังกลับมาจะเจอเราอยู่นะไม่ต้องคิดว่าไม่ต้องคิดว่าเดินคนเดียวหรือเดินแบบไม่มีเพื่อนยังคงมี
อย่างเขาให้กำลังใจยังไงบ้างวันนี้
ยังมีอยู่ วันนี้ก็
ได้คุยกันไหม
ก็ก็มีการคุยกันบ้างเพราะว่าเพราะว่ามีการถ่ายงานเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาใช่ครับผมเราก็คุยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเป็นโอกาสที่เราได้รับเราก็ต้องเต็มที่กับในสิ่งที่ตัวเองได้รับครับ
ขนาดวันนั้นคอนเสิร์ตเราก็ยังไปให้เขาเอาดอกไม้มาให้เขา
ใช่ไปไปเป็นกำลังใจให้เขาเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากแล้วก็เราสัมผัสได้เลยว่าคุณนุ๊กธนดลตื่นเต้นมากๆเราก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อืมอืมอืม จริงๆมันมันเป็นคำสัญญาไหมหรือว่าแบบว่าเราต้องเคลียร์คิวเพื่อที่จะไป support คนคนหนึ่ง
มัน มันเป็นเป็นสิ่งเล็กๆที่เราอยากจะมอบให้ว่า ถึงจะไม่มีสิ่งของมากมายที่จะให้แต่เราจะเป็นไปเป็นกำลังใจให้กับทุกก้าวเดินของเขาครับ อืม
อย่างล่าสุดเหมือนจะมีโปรเจกต์เก้าวานสี่ปี เป็นยังไงบ้าง
ใช่ มีโปรเจกต์ที่ผ่านมาของคอนเสิร์ตใช่ไหมครับอ่าก็ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเป็นเป็นอีกหนึ่ง moment ที่เป็นเป็นการเดินทางของพวกเราทุกคนทั้ง
มันมีโปรเจกต์เสื้อถ่ายเสื้อภาพเสื้อหรืออะไรอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
อ่า ใช่เป็นการเป็นการโปรโมทการขายเสื้อใช่เป็นเป็นของเพจเจอช็อปสไตล์ ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งผลงานของที่นุ๊กธนดลและป๊ายปายร่วมกันครับ
อืม อืมอย่างนู้นของธุรกิจก็จะทำร่วมกันด้วยมีโปรเจกต์จะทำร่วมกันด้วยเป็นยังไงบ้าง
อืม ใช่ จะมีโปรเจกต์คู่กันเรื่อยๆครับเพื่อแบบว่า มันเป็นสิ่งที่เราเดินทางมาด้วยกันเราก็เลยจะไม่ลืมจุดนี้ว่าเราเติบโตมาด้วยกันครับ
อย่างล่าสุดไปขึ้น
อืม
ลิเก
ลิเก
อ่าเป็นยังไงบ้าง
คือ พี่ๆหลายคนอาจจะเห็นว่าแต่งชุดลิเกมาแล้วอีกเป็นแบบเป็นแบบหนึ่งเลยแต่แต่ต้องขอบคุณพี่พี่สอนราม คือน่ารักมากแล้วก็ให้ให้การตอบรับแล้วก็สอนเราเป็นอย่างดีว่าอย่างนี้ได้นะลองเล่นอย่างนี้ดูลองรำแบบนี้แบบนี้อ่า
แต่แต่
สนุกมากแล้วก็ชอบด้วย
จริงๆมันมีมันมีความกังวลนะตอนที่ต้องไปใส่ชุดลิเกใส่ชุดเพชรแล้วร้องกลอน
มันมีความกังวลอยู่แล้วว่าเราไม่เคยไม่เคยที่จะใส่ชุดแล้วก็ไปเล่นกับลิเกโดยตรงอาจจะมีใส่ชุดใส่ชุดเล่นๆกันบ้างอ่าแต่ไม่เคยเป็นแบบกิจลักษณะ ก็เลยแบบตื่นเต้นมาก แต่ก็ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พี่ๆทุกคนในวงน่ารักมากครับ
แล้วแล้วมุกที่เล่นนี่คือแบบเตรียมกันมาหรือว่าเราคิดได้หรือยังไงคิดเองคิดสด
คือถามพี่เขานะว่าพี่แล้วเราจะเล่นอะไรบนเวที อาจจะมีเล่นลิเกนิดหน่อยอาจจะนับนับหนึ่งสองสามเฉยๆ
อ๋อโบ๊ะบ๊ะกันไปเหรอ
ทุก โบ๊ะบ้ากันไป แค่นั้นพอ พอไปหน้าเวทีจริงๆปุ๊บโอ้โห มาเป็นแบบเยอะแยะเลย มันมันแตกไปได้เรื่อยๆใช่
อืม
มีมีมุกสดเราไหม
สดทุกทุกอย่างเลยยกเว้นนับหนึ่งสองสามอ่ะ
คืองัดทุกกระบวนท่าเหรอ
ใช่
<laughs>
ใช่
เหมือนมาถูกทางไหมเหมือน
เห็นแต่ละด้อมคือแบบว่ามาลัยร่วมแสนเต็มเลย
อ่ะ
ใช่ไหม
ก็ ใช่ครับ ก็มีมาลัยของพี่พี่ของพี่สอนรามด้วย แล้วก็ของนุ๊กปายด้วย มีพี่ๆทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีกับการที่เราร่วมโปรเจกต์ใหญ่ครั้งแรกใช่ครับ
อืม ประมาณสู้กันสุดมากแต่ละด้อม
สู้สู้กันสุดไหมก็สุดมากครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณมาลัยทุกๆชิ้น แล้วก็ขอบคุณที่ อ่า ไม่ว่าจะใน live live stream ด้วย
อืม
แล้วก็หน้าเวที
แฟนคลับเราว่ายังไงบ้างกับการที่แบบมาลัยก็ต้องมาถึงปกติก็ถึงอยู่แล้ว
ปกติก็ถึงอยู่แล้ว พอไปในรอบลิเกก็ถึงมากกว่านี้อีกเออน่ารักมาก
เอ อ
ขอบคุณทุกคนมากครับผม
อืมอืมจริงๆพอมันประสบความสำเร็จนี้มีเรียกร้องอีกไหมว่าอยากเห็นอีก
<laughs> อาจจะไม่เรียกร้องอาจจะแค่อยากให้ทุกคนมาร่วมรับชมพร้อมกันหน้าหน้าเวทีมากกว่าครับ
แสดงว่ายังมีอีก
อาจจะมีแน่นอนใช่เริ่มเริ่มจะชอบการการที่เราได้ร่วมเล่นกับพี่ๆลิเก
เริ่มติดใจแล้ว
มันดูมันดูเปิดกว้างมากๆครับใช่
อืม เออ
คือมันดูเป็นตัวเองเลย
ใช่ มันดูไปเรื่อยๆได้ดี
เออ จะได้เห็นตัวเองในบนเวทีของพี่สอนรามว่าสอนรามน้ำเพชรไหม
<laughs>
<laughs> คือ พี่เบลก็มีชวนอ่าพี่เบลก็ว่าว่างๆก็ไปไปเล่นด้วยกันได้ใช่ครับ
เออ เออก็รอติดตาม
เราติดตามใช่ครับ
โอเค โอเค
ได้
โอเคจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ไป insert นิดนึงนะพี่ไป insert นิดนึงนะ
ไหนใจกล้องพี่ออฟนี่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 ไลฟ์สดอยู่นี
รักคน่อยู่
หวานเจี๊ยบ